อายุ 12 เดือน ทักษะ ใส่วัตถุลงในถ้วยเล็กๆได้ อุปกรณ์ 1. ก้อนไม้สี่เหลี่ยมลูกบาศก์ขนาด 2.5 เซนติเมตร 3 ก้อน 2. ถ้วยปากกว้าง 9 เซนติเมตร 1 ใบ ขั้นตอนวิธีประเมิน 1. ผู้ประเมินวางถ้วยไว้บนโต๊ะในระยะที่เด็กเอื้อมถึง 2. ผู้ประเมินใส่ก้อนไม้ลงในถ้วยทีละก้อนให้เด็กดู 3. ผู้ประเมินยื่นก้อนไม้ให้เด็กทีละก้อน 4. ผู้ประเมินบอกให้เด็กนำก้อนไม้ใส่ถ้วย เกณฑ์ผ่าน เด็กหยิบวัตถุไปที่ถ้วย แล้วปล่อยลงในถ้วยได้1 ใน 3 ครั้ง
ปล่อยจะให้แอนฟิลเอาก้อนไม้ใส่ถ้วย ก้อนไม้ใส่ถ้วย เก่งมาก เยี่ยมไปเลย